มีคู่สามีภรรยาวัยชราอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกันเพียงสองคน เพราะไม่มีลูก เมื่อเวลาผ่านไปความเหงาก็เริ่มเข้ามาในชีวิตของทั้งคู่ วันหนึ่งผู้เป็นสามีพูดกับผู้เป็นภรรยาว่า ยายเอ้ย เราอยู่กันเพียงสองคน มันเงียบเหงาเหลือเกิน ฉันเห็นหญ้าขึ้นอยู่เต็มหน้าบ้าน เราหาแพะมาเลี้ยงดีไหม เพื่อให้มากินหญ้าที่ขึ้นอยู่หน้าบ้านของเรา ฉันเองก็จะได้ไม่เหนื่อยที่จะต้องตัดมันด้วย และเราเองก็จะได้ไม่เหงาถ้ามีแพะมาเลี้ยง ผู้เป็นภรรยากล่าวตอบอย่างมีความสุขว่า นั่นเป็นความคิดที่ดีมากๆเลย ในวันเดียวกันนั้น ชายชราเดินทางไปที่ตลาด ได้ซื้อแพะตัวเมียมาหนึ่งตัว พวกเขาตั้งชื่อให้ว่า ชาคาดี ทั้งคู่มีความสุขมากเมื่อได้แพะมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน นับตั้งแต่ได้แพะมาเลี้ยง เวลาส่วนใหญ่ของสามีภรรยา หมดไปกับการดูแลชาคดี และชาคดีก็ติดพวกเขามาก ไม่ว่าทั้งคู่จะไปที่ไหน ก็จะตามพวกเขาไปด้วยทุกที่ ชาคดีกลายเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพวกเขา แต่การเลี้ยงดูที่ตามใจที่มากเกินไป ทำให้ชาคดีประพฤติตัวตามใจตัวเอง ในทุกวันชาคดีจะเข้าไปในบริเวณบ้านของเพื่อนบ้าน เพื่อไปกินผักที่ปลูกไว้ในสวน ซึ่งทำให้เพื่อนบ้านทุกคนไม่พอใจ พากันมาต่อว่าสามีภรรยาวัยชราทุกวัน จนทั้งคู่เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เพื่อนบ้านมาต่อว่า เกี่ยวกับพฤติกรรมของชาคดี วันหนึ่งผู้เป็นสามีพูดว่า ฉันจะนำชาคดีไปปล่อยทิ้งไว้ในป่า ผู้เป็นภรรยาไม่พอใจกับคำบอกของสามีเป็นอย่างมาก กล่าวขึ้นว่า ทำไมต้องนำชาคดีที่น่าสงสารไปปล่อยในป่าด้วย ที่เป็นแบบนี้อาจเป็นเพราะอยู่แต่ในบ้านทั้งวัน นั่นอาจเป็นสาเหตุให้ชาคดีกลายเป็นสัตว์ที่เอาแต่ใจ ฉันจะส่งไปให้รานูช่วยเลี้ยง จะได้ไปกินหญ้าในป่าทั้งวัน ถ้าอยู่บ้านน้อยลง ชาคดีจะได้ไม่ออกไปรบกวนเพื่อนบ้านได้อีก ผู้เป็นสามีตกลงที่จะทำตามที่ภรรยาบอก ในวันนั้นชายชราได้ไปหาลานูที่บ้านของเขา และเริ่มเล่าเรื่องของชาคดีให้ลานูฟัง และบอกว่าจะนำมาฝากให้เลี้ยงในทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ที่อยู่ชายป่าในช่วงเวลาเช้าถึงเย็น รานูตกลงที่จะช่วยเลี้ยงชาคดีให้ ในวันรุ่งขึ้น รานูนำชาคดีออกไปเลี้ยงที่ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ พร้อมกับฝูงสัตว์ของเขา แต่เวลาผ่านไปได้ไม่กี่วัน รานูก็บอกกับสามีภรรยาวัยชราว่า เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงชาคดีต่อไปได้อีกแล้ว เพราะชาคดีนั้นดื้อมาก ไม่เชื่อฟังอะไรเลย วิ่งไปโน่นมานี่ตลอดวัน จนเขาตามไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ชาคดีต้องกลับมาอยู่บ้านทั้งวันอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นานชาคดีก็ท้อง และเมื่อครบกำหนดก็ได้คลอดลูกเป็นตัวผู้ออกมาสองตัว สามีภรรยาวัยชราตั้งชื่อให้ว่า คีลามะและคีลามิต นับแต่นั้นมาสองสามีภรรยาก็ยิ่งมีปัญหากับเพื่อนบ้านมากขึ้น โดนเพื่อนบ้านรุมต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงทุกวัน เพราะชาคดีกับลูกๆของเธอได้ไปสร้างความเสียหายให้กับเพื่อนบ้านมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อน จนสามีภรรยาวัยชราทนไม่ไหวอีกต่อไป พวกเขาได้นำชาคดีและลูกทั้งสองตัวของเธอไปปล่อยทิ้งไว้ในป่า เมื่ออยู่ในป่าชาคดีเริ่มใช้ชีวิตทั้งวันอย่างมีความสุขกับลูกๆ เดินเที่ยวเตะในป่าตลอดทั้งวัน กินดอกไม้และใบไม้ เมื่อถึงเวลากลางคืนก็รวมตัวกันนอนที่ใต้ต้นไม้ ไม่กี่วันผ่านไปที่อาศัยกันอยู่ในป่า ชาคดีก็ได้เจอกับเสือโคร่ง เสือโคร่งเดินเข้ามาอย่างที่ชาคดีและลูกๆยืนอยู่ ชาคดีเข้าใจถึงเจตนาของเสือโคร่งว่าต้องการที่จะกินพวกตน ชาคดีตัวสั่นด้วยความกลัว แต่ก็รวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาเสือโคร่งตัวนั้น เพื่อปกป้องลูกของเธอ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ในระยะหนึ่งก็พูดว่า โอ้ สวัสดีพี่สาวผู้สง่างาม เสือโคร่งประหลาดใจที่ชาคดีเรียกตนเองว่าพี่สาว พลางคิดว่านางแพะตัวนี้ให้เกียรติตนด้วยการเรียกว่าพี่สาว แล้วแบบนี้ฉันจะกินพวกเขาได้อย่างไร เสือโคร่งจึงถามขึ้นว่า น้องสาวและลูกๆอาศัยกันอยู่ที่ไหน ชาคดีตอบว่า ฉันยังไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่งถาวรเลยจ้ะพี่สาว เสือโคร่งบอกว่า ถ้าอย่างนั้นพวกน้องสาวและลูกๆก็มาพักที่ถ้ำที่ติดอยู่กับถ้ำที่ฉันอาศัยอยู่สิ ถ้ำนั้นว่างอยู่ ชาคดีตอบตกลง แล้วเธอกับลูกๆก็เดินตามเสือโคร่งตัวนั้นไปที่ถ้ำ ชาคดีคิดว่าตอนนี้เสือโคร่งคงจะไม่กินพวกเขาแล้ว และเสือโคร่งก็ยังเรียกเธอว่าน้องสาวอีกด้วย ชาคดีเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกๆในถ้ำที่ตั้งอยู่ใกล้กับถ้ำที่เสือโคร่งอาศัยอยู่ แต่ชาคดีก็ต้องคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่อาจรู้ได้ว่าเสือโคร่งจะเปลี่ยนใจที่จะกินพวกเขาเมื่อไร ระยะเวลาผ่านไปไม่นาน เสือโคร่งก็คลอดลูกออกมาสองตัว ทำให้เสือโคร่งไม่สามารถออกไปล่าสัตว์มาเป็นอาหารได้ เพราะต้องคอยดูแลปกป้องลูกๆของมัน ทั้งสองตัวที่ยังเล็กอยู่ให้ปลอดภัย ตอนนี้เสือโคร่งหิวเป็นอย่างมาก จึงเริ่มวางแผนที่จะกินลูกของชาคดี เมื่อชาคดีมาเยี่ยมเสือโคร่งที่ถ้ำ ชาคดีเห็นแววตาของเสือโคร่ง ก็รู้ได้ว่ากำลังคิดที่จะกินพวกเธอ ชาคดีจึงเรียกเสือโคร่งว่าพี่สาวซ้ำๆอยู่หลายครั้ง เพื่อให้เสือโคร่งเปลี่ยนใจที่จะไม่กินพวกตน และก็สำเร็จ เสือโคร่งเปลี่ยนใจที่จะไม่กินพวกเขา แต่ในเวลาต่อมาไม่นานเมื่อถูกความหิวเข้าครอบงำ เสือโคร่งก็คิดที่จะกินพวกลูกๆของชาคดีอีกครั้ง วันหนึ่งเมื่อชาคดีและลูกๆมาเยี่ยมที่ถ้ำ เสือโคร่งก็บอกว่า ตั้งแต่วันนี้ไปน้องสาวและหลานๆของพี่ พวกเธอทั้งสามน่าจะนอนเป็นเพื่อนพี่ที่ถ้ำแห่งนี้ ชาคดีปฏิเสธออกไปเพราะไม่ไว้ใจเสือโคร่ง เสือโคร่งจึงพูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ขอให้คีรมะหรือคีรมิตตัวใดก็ได้มาอยู่เป็นเพื่อนพี่ในเวลากลางคืนหน่อยเถอะ เมื่อกลับมายังถ้ำที่อาศัยอยู่ ชาคดีก็กังวลใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยลูกๆของเธอ คีรามิตเห็นความกังวลของผู้เป็นแม่จึงกล่าวขึ้นว่า แม่ครับ วันนี้ลูกจะไปนอนที่ถ้ำของเสือโคร่งเอง แม่ไม่ต้องกังวลใจ ลูกจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัยได้แน่ๆ ในเช้าพรุ่งนี้ เมื่อเวลากลางคืนมาถึง คีรามิตเข้าไปที่ถ้ำเสือโคร่ง แล้วบอกกับเสือโคร่งว่า ป้าครับ ผมมานอนเป็นเพื่อนป้าแล้วครับ เสือโคร่งดีใจมาก กล่าวขึ้นว่า หลานป้า เจ้าจงไปนอนที่ซอกหินที่อยู่ใกล้ๆกับป้าตรงโน้นเถอะ คีรามิดเดินออกไปล้มตัวลงนอนที่ซอกหิน ตามที่เสือโคร่งบอก เสือโคร่งมองตามอย่างไม่วางตา และคิดว่า รอให้ดึกกว่านี้อีกหน่อย ฉันจะกินเจ้าแพะน้อยตัวนี้เป็นอาหาร พอเวลาผ่านไปสักพัก เสือโคร่งก็ผล็อยหลับไป ตรงกันข้ามกับคีรามิดยังนอนไม่หลับ เพราะความหวาดกลัวว่าจะโดนเสือโคร่งกิน ในกลางดึกคีรามิดลุกขึ้นเดินเข้าไปที่เสือโคร่งนอนอยู่ เขามองดูเสือโคร่งที่หลับสนิท แล้วเดินเข้าไปคาบเอาลูกเสือโคร่งตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วนำไปวางไว้ที่ตัวเองนอน เมื่อเวลาราตรีร่วงไป เสือโคร่งก็ตื่นขึ้น แล้วเดินไปที่คีรามิดนอนอยู่ กระโจนเข้าไปกินคีรามิดเป็นอาหารทันที และเดินกลับไปที่ของตนนอนหลับไปอีกครั้ง ในรุ่งเช้าวันต่อมา คีรามิดปลุกเสือโคร่งแล้วพูดว่า ป้าครับ ผมจะไปแล้วนะครับ เสือโคร่งตกใจเมื่อเห็นว่าคีรามิดยังมีชีวิตอยู่ นางไม่เข้าใจว่าแล้วในเมื่อคืนนางกินใครเข้าไป เมื่อมองไปที่ลูกๆของตนก็เห็นว่าเหลืออยู่เพียงตัวเดียว นางหน้าแดงด้วยความโกรธ แต่ระงับความโกรธของตนไว้แล้วพูดว่า จ้าจ้า แต่คืนนี้หลานจะต้องมานอนเป็นเพื่อนป้าอีกนะ คืนนั้นเมื่อคีรามิดไปถึงถ้ำเสือโคร่ง ก็เห็นว่าเสือโคร่งนอนหลับ โดยใช้หางพันไว้รอบตัวลูกของนาง เขาเริ่มคิดว่าจะทำอย่างไรดีในคืนนี้ เพื่อช่วยตัวเองไม่ให้ถูกเสือโคร่งกิน คีรามิดเดินออกมาจากถ้ำและเริ่มมองไปรอบๆ เขาได้มองเห็นแตงกวาลูกใหญ่ลูกหนึ่ง จึงได้คาบแตงกวาลูกนั้นไปวางไว้ที่ตนเองนอน กลางดึกคืนนั้นเสือโคร่งก็กินแตงกวาแทน รุ่งเช้าคีรามิดไปที่ถ้ำเสือโคร่งแล้วพูดว่า ป้าครับ ผมจะไปแล้วนะครับ เสือโคร่งรู้สึกประหลาดใจอีกครั้งที่เห็นเขายังมีชีวิตอยู่ คีรามิดออกไปแล้ว เสือโคร่งก็คิดว่าเมื่อคืนนี้นางกินอะไรเข้าไป ลูกของนางก็ยังนอนอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นไม่นานเสือโคร่งก็เรอออกมาเป็นกลิ่นแตงกวา นางรู้ว่านางได้กินแตงกวาเข้าไปในเมื่อคืน เสือโคร่งโกรธมาก คีรามิดมาถึงถ้ำที่อาศัยอยู่ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ของเขาฟัง และพูดว่า แม่ครับ ตอนนี้พวกเราต้องหนีออกไปจากที่นี่โดยเร็ว เสือโคร่งจะต้องตามมาและฆ่าพวกเรากินเป็นอาหารแน่ๆ หลังจากนั้นทั้งสามตัวไม่รีรอรีบวิ่งเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว พวกเขาเหนื่อยมากในขณะที่วิ่ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดพักได้ เพราะกลัวว่าเสือโคร่งจะตามมาทัน เมื่อคิดว่าได้วิ่งกันออกมาได้ไกลมากแล้ว ชาคดีจึงพูดกับลูกๆของเธอว่า พวกเราก็วิ่งกันออกมาได้ไกลมากแล้ว ควรจะหยุดพักเหนื่อยกันได้แล้วมั้ง คีรามิดพูดตอบไปว่า แม่ครับ เสือโคร่งอาจจะตามมาทันได้ทุกเมื่อ ถ้านางเห็นพวกเรา นางจะฆ่าพวกเรา คีรามะจึงเสนอขึ้นว่า ทำไมพวกเราถึงไม่ปีนขึ้นไปบนต้นไม้สักต้นเพื่อพักเหนื่อยกันล่ะ เสือโคร่งปีนขึ้นต้นไม้ไม่ได้ พวกเราจะปลอดภัยถ้าอยู่บนนั้น ชาคดีและคีรามิดก็เชื่อในเรื่องนี้เช่นกัน พวกเขาทั้งสามตัวก็รีบปีนขึ้นไปพักกันบนต้นไม้ ทางด้านเสือโคร่งก็ได้ไปที่ถ้ำของชาคดี แต่นางไม่เห็นใครเลยที่นั่น นางรู้แล้วว่าทั้งสามหนีไปแล้ว นางเริ่มเดินตามรอยเท้าของพวกเขา และในเวลาไม่นานก็ไปถึงต้นไม้ที่พวกเขาทั้งสามกำลังพักเหนื่อยกันอยู่ เสือโคร่งเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาแล้วพูดว่า เจ้าทั้งสามตัวอยู่ที่นี่เอง ฉันจะจับพวกเจ้ากินให้หมด เมื่อได้ยินเสือโคร่งบอกแบบนั้น พวกลูกๆของชาคดีก็กลัวจนตัวสั่น ชาคดีได้บอกกับลูกๆของเธอว่า ลูกแม่เจ้าอย่าได้กลัวเลย นางปีนต้นไม้ไม่ได้ พวกเราจะปลอดภัยถ้าอยู่บนต้นไม้นี้ คีรามิดจึงกล่าวขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า ขอไม้เท้าทองคำให้แก่ฉันด้วย เสือโคร่งได้ยินดังนั้นก็เริ่มคิดว่าเขาไปเอาไม้เท้าทองคำมาจากไหน ชาคดีจึงพูดกับคีรามะว่า คีรามะลูกจงรับเอาไม้เท้าทองคำจากแม่ให้คีรามิดเดี๋ยวนี้ พอพูดจบชาคดีก็ใช้ปากหักกิ่งไม้และขว้างไปทางคีรามิด คีรามิดตีกิ่งไม้นั้นลงไปบนหลังเสือโคร่ง ทำให้เสือโคร่งเจ็บ ร้องครวญครางออกมาและเดินออกมายืนอยู่ห่างจากต้นไม้ในระยะหนึ่ง แต่ไม่ขยับไปไหน ยังยืนรออยู่ตรงนั้น แพะทั้งสามตัวก็กังวลว่าเสือโคร่งยังเฝ้าอยู่ พวกเขาจะลงจากต้นไม้ได้อย่างไร ทางด้านเสือโคร่งก็กังวลว่าจะรออีกนานเท่าไร กว่าแพะพวกนี้จะลงมาจากต้นไม้ รออยู่สักพักนางเสือโคร่งก็เห็นเสือโคร่งสามตัวเดินผ่านมาตรงที่นางยืนอยู่ เสือโคร่งที่เป็นจ่าฝูงชื่อว่าบันวา นางเสือโคร่งเดินเข้าไปหาบันวาและบอกเขาว่า มีแพะสามตัวนั่งอยู่บนต้นไม้ เมื่อได้ยินเสือโคร่งตัวอื่นๆรวมทั้งบันวาก็น้ำลายสอออกมาด้วยความอยากกิน และทั้งสามตัวพร้อมกับนางเสือโคร่งก็ไปถึงใต้ต้นไม้ที่แพะนั่งอยู่ คีรามิดและคีรามะตกใจเมื่อเห็นเสือเหล่านั้น แต่ชาคดีก็ปลอบใจพวกลูกๆของเธอว่า ลูกแม่อย่ากลัวเลย เสือโคร่งพวกนั้นปีนต้นไม้ขึ้นมาไม่ได้หรอก ตราบใดที่พวกเราอยู่บนต้นไม้ก็จะปลอดภัย จากนั้นพวกเขาก็เห็นบันวายืนอยู่ใต้ต้นไม้ มีเสือโคร่งอีกหนึ่งตัวยืนอยู่บนหลัง และอีกตัวที่เหลือก็กำลังปีนขึ้นไปอยู่บนหลังของเสือโคร่งตัวที่สอง เมื่อเห็นแบบนั้นชาคดีก็กลัวเสือโคร่งจะขึ้นมาถึงพวกเขาที่อยู่บนต้นไม้ ตอนนี้เธอเริ่มคิดจะช่วยชีวิตลูกๆของเธอได้อย่างไร แล้วคีรามิดก็พูดขึ้นว่า ฉันขอไม้เท้าสีทองให้แก่ฉัน เทมา มาเลา ลาตีเคปันตา เมื่อได้ยินที่คีรามิดพูด บันวาก็กลัว วิ่งหนีออกไปจากใต้ต้นไม้ ทันทีที่บันวาวิ่งออกไป เสือโคร่งที่อยู่บนหลังก็ตกลงมา เสือโคร่งทั้งสองตัวและนางเสือโคร่งก็เริ่มวิ่งหนีออกไปเช่นกัน ชาคดีเห็นเสือโคร่งวิ่งหนีกันออกไปจากใต้ต้นไม้หมดแล้ว จึงพูดกับลูกๆของเธอว่า มาเถอะลูกๆ ตอนนี้เราต้องรีบลงจากต้นไม้แล้ว หนีไปจากที่นี่กัน ทั้งสามลงจากต้นไม้ทันที เริ่มวิ่งตรงไปยังหมู่บ้าน และหยุดทันทีเมื่อไปถึงบ้านของสามีภรรยาวัยชรา ชายชราผู้เป็นสามี และหญิงชราผู้เป็นภรรยา ก็รู้สึกเบื่อเป็นอย่างมาก หลังจากที่อยู่โดยไม่มีแพะอาศัยอยู่ด้วยในบ้าน พวกเขาเริ่มคิดถึงแพะของตน และเมื่อพวกเขาเห็นแพะทั้งสามตัวยืนอยู่หน้าบ้าน ก็ดีใจและมีความสุขมาก ที่ได้เห็นพวกมันกลับมา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คู่สามีภรรยาวัยชราและแพะทั้งสามตัว ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ชาคดีและลูกๆทั้งสองตัวก็ไม่ได้สร้างเรื่องเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน ให้ไม่พอใจอีกเลยตั้งแต่กลับมา